ไปสบายดีเด้อพี่น้องปองไปจะคุยจะคนเนาะ มื้อนี้ก็มาเจอกับทีมงานสายจวดเฮา
ไปไป
อ่าไปหาสอนปลาตองเพิ่นว่ะ
ลงน้อง
อ่าเต
นี่นะอุปกรณ์
อืม
ติดข้าวโห พักบ่วง
เตรียมกบสุดพี่น้อง
ผมเอาอะไรอย่างก่อน
เป็นเต็นคัน ปาโต ยามหนาวซ้ำพี่น้องเอ้ย อุปกรณ์นะกะแม่งก็ห้องห้องแยงเนาะห้องแยงได้นี่
ดังซ้อนดัง
ดังสอนนะเฮนี่ครับพี่น้อง
แห บนแม่นได้กระตานี่
เออ พักยังเต็มที่พอ
พักมีโอ้ยมีฮอดเดียวเนี่ยโห
เบียร์ลาวเลยพี่น้องสนับสนุนเบียร์ลาวเพิ่นว่าสนับสนุนว่า
เบียร์ก็มี
สนับสนุนจากเบียร์ลาวเห็นอยู่เนาะ ลองดูนั่นแหละ
อะไรให้เหี่ยวเนาะ
ไปทุกคนสวัสดีครับ
พี่พี่น้องเอ้ยหมอโตได้แล้วพี่น้องได้แล้วมื้อนี้มาบ่ผิดหวังพี่น้องเอ้ย เด้
บ่ได้ก้อย
พอได้ก้อยว่ะ
โอ้ปลาบ่ใหญ่บ่ใหญ่เว้ย
ปอโต ก็เฮาสอนนี่น่าสิได้คนอันบ่ได้คนได้พี่น้องเอ้ย บ่พาว่าว่าได้เนาะพี่น้อง <laughs> มันได้ก่อนจะว่าได้
จะจับคลิปเลยบัดนี้
อืมอืมเจ้า เออจะจับมาบัดสอนกัน
ปลานี่ก็เอา
ขอสุดเลย เตรียมลงไปทางไหน
เฮ็ดพี่น้องเฮ็ด
ไปวางแล้วเฮ้ย
โอ้เสียนไหน้
โอ โอเคโอเค งุ้มบ่แหละ
บ้าไหวทันได้
บ่ได้งุ้มแล้วบ่ห้าวแล้วเว้ย
อ้าวเลยพี่น้อง
ห้าบ่
หนาว หนาวหนาวพี่น้องเอ้ย
บัดนี้เฮาหว่านแล้วจักหน่อยเดี๋ยวเฮาสิ เอาด่างกวดบัดนี้สอน เด้ หว่านได้ ห้าหกตัวแหละ
รุดนำกันพี่น้อง
บ่คือว่ารอบนี้วะ
นี่มีดีมียัง
แค่ตัวเดียว
เดียวเอา
ปลายังแหละ
สอง
เออ
ปลาอันนี้เนาะ
ปลากินแหลบบ่นี่นี่เนาะ
ปลาหัวใหญ่
ปลาทูบ่แม่น
ปลาหัวใหญ่ ชมสื่อนะปลาหัวใหญ่หัวมันใหญ่พวก
ใช้สองเลย
นี่ นี่นี่พี่น้อง
ปลายังนี่
ได้สองตัว
ปลานิล
แมนปลานินบ่เนี่ย
ปลานิลเลย
ปลาเค็งดิ
ปลานิล
ปลานิล
โอ้ปลานิน
ปลานิลนี่
เอ๊ะกะคัก
ยังได้กุ้งเฮาปลาซิวเฮาแต่บัดนี้
เอาไปต้องไปต้องไปต้อง
พี่น้องต้น ตอนนี้เราต้องแบบว่า
กูเดี๋ยวผมไปซ่อมแล้วกู
ออกก่อน
สุดใจโตอัน สันสลามแล้วแล้วยับเข้าไปอีกที่มึงสิหวานถึงมาเพิ่นบอก ตัวลงไปแล้วอันเออสลามแล้วปลามันสิพงออกทางไหนหมอแหล่หวาดลัดเด้ เด้เด้เด้ ดึงขึ้นสุดใจดึงขึ้น ลากขึ้นสุดใจเออแล้วไปไปใกล้ๆฮะ ไปแล้วเดินไปใกล้ๆฮะย่างไปใกล้ๆฮะแล้วก็อยู่ใจอยู่ก่อน เออลากขึ้นเลยแล้วหวาดเลย เอ้ยอย่า หลายเลย
ซ่าโพด
เออ ปลามันสิเอ็นท่อมท่อมอยู่ในดอนเดียวมันวิ่งมองอยู่เด้วิ่งมองลีมองอันนั้นเด้
อ๋อพี่น้องเอ้ย ตอบมือดึกๆพี่น้องตอบมือขนาด ต่อมือขนาดผมดึกๆเดียว
เห็นบ่
น้อง
ฮะ
อ๋อตัวโห เอาเบิ่งดูกันนะ โอ้ยบ่อยากกันนะ
ให้น้อยบ่
แหมันบอด
ไปยังพี่จ๊ะ
บ่บ่ว่าที่เฮ้ย
โอ้ยบักแหล่
เอ้ยเลือกกี้เท่านี้
เฮ็ดได้
เพราะว่าคันตัววานไปไกลอีกฮะอู้ มันบ่ของอันนี้มันของ ได้เรื่องนะ เพราะว่าแฮมันจะ
กุ้งก็มีได้
ตัวหวานเลย ไป คุณแล้วเอาสิไปถ่ายอยู่คุณแล้วไป
อ๋อ
เดี๋ยวเอาสิย่างก่อน ยามแรงงัวก็มี ปล่อยงัวยามแรง หญ้าซ้ำสิกิน ดีมาก ขึ้นเลยบ่นี่ฮะ
เออ
โอ้
เอาจวดขึ้นขึ้นได้ไหม
โอ้ยแหง
โอ้ย
มัดมัดมัดแล้วแย่งครับบ่ได้บ่ได้
โอ้ตายรถไปเลย โอ้ยยิงแล้ว
แม่นสิบ่
ลายมือ
มันเอาตัวนี้ก็ได้ที่สุดใจ
นะเสือกผ้า
นี่
ดึงเลย
มันมันถึงดังหลุมที่เนี่ย โอ้ยมีดกับบริเธอนั่นแหละ
มาทางพี่ ต้องแย่งตีเข่าโลดเนาะบาทเดียว
มาขึ้นจุดเก้านี่บ่แหละ อย่างลบไปลบมาแถวแถวการพายยังไม่ลงหนองครับโอ้ยแต่เพิ่นลงสองคนแต่เพิ่นเอาขึ้นอีกเลย มันยัง ไปตายอยู่บ่
ว่าบ่ใหญ่กว่า เอ๊ะเขาสอนสอนไป
เป็นอะไรแหละ บ่มีวะ เอาเอา
หาพ่อไปขานะ
ฮะ เด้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 สิล่มเลย
โอ้ยตายรถอะไรนะ
ผู้ปลากายและผู้ทางหลังผู้
เรื่องมันสุดเถียงกันนะเขามานี่เข้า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 
เจ็ด ปลามันกายอันนั้นเลย อะไรปลาซิวคือบ่ค่อยมีบ่เลย
มีบ่หลายเลยไปได้เนาะ
มันสิคือบ่บ่สิบ่ไปตามมันลงอยู่เฮือนผัวซะ
ปลานี่ทอดนะ
ฮะ
ทอดตำบักหุ่ง
โอ้ยเราก็อยากว่าทอดตามหงอยู่เด้อ
มีอยู่แต่บ่เห็นมัน
แม่นบ่
ทัดมันดอกว่าซิวมันออกบ่แหละกูนี่น้อยนี่ ไปลาบปลานิลเนี่ยปลานิลน้อย ปลานิลบ่ใหญ่
มัน มันเป็นน้ำเกมผักมาก่อนนี่บ่ ฮะ มันเป็นจัง
มันเป็นน้ำเตรียมของขัวขัวหอมนี่
แม่นบ่
โอ้ห่างท้องมันซะแหละ
โอ้ย มาตอนเฮามาตอนนั้นคือว่าดิ้นเดียวๆอยู่นั่นแหละ
มันก็หลายอยู่
มาแต่ไทยฮะก็ได้มาลงสอนนำ นำกันนี่ได้นี่ฮะ
เลย
โอ้ยสอดเอาปลาใหญ่ดอกอันนี้ฮะ
เก็บ
ปลาอันกลางบ่หลายมันนี่เนาะ
ก้อยก็ได้ได้ปลานี่
เออก้อยนะบ่ เพราะคันก้อยน่ะปลาใหญ่อยู่น้องไอ้เบ้อะคือ ก้อยตัวนั้น เฮาเสาะอันน่ะเด้
สกิด บ่เคยได้สิมาน้องอยู่เฮือนพุ่นเด้อ
เฮ็ดได้มันลงน้องอยู่เฮือนบ่
บ่เอาน้องน้องอยู่เฮือนประมาณ สามสี่ โล
เออตัวใหญ่
ตัวใหญ่ สิก้อย
ไปก็ไปเลยซะไปหวานเอาบ่เลยเฮ็ดจังได
หวานเอาตัว
หวานแล้ว
ไป
หวานลงอันนั้นเด้
คือหวานตอนน่ะ
คนน่ะ
เออ
ปลามันก็หนาวเลยเนาะเว้ย
เฮ้ย
งมเลยบ่
บาทเดียว ไป
มันบ้วนอยู่ อ่ะพับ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 เพียบ
พับเพียบเก็บกู้ ปลาได้เท่านี้
คันอยู่นี่ได้คันอยู่นี่โอเค
เออคันฉันป้าตัวนี้โอเคอยู่ลาบ
ไป
ลาบก้อย
เออห่วยเอา
ปลานี่ก็ได้นะเนี่ย ผู้อุตส่าห์ถือของเออเว้นอุตส่าห์ถือ กระตาถือพริกแป้งนัวมา ถือเบียร์อีกขวดหนึ่ง เขาขวดหัวหอมได้เนี่ยฮะ
คันเอาตัวนี้ออก
ฮะ
สองอันออกนี่วาดลงนี่เดี๋ยวเรื่องสิวาดนี่
โอ้ยเศร้านะ
โอ้ยเสียรถนี่
ก็ได้นี่แหละ
ขึ้นรถ
มึงสิว่านบ่แหละรอบหนึ่ง
วาดวาดวาดนี่นี่
เอาสิใจจับเดี๋ยวสิให้เอาอะไรวาน เดี๋ยวเอาขึ้นก่อน
ทอดตำหุ่งขึ้นพี่น้องเอ้ยเมนูนี่
เอาขึ้นมาจับนี่ขึ้นมาจับนี่เสียใหม่เอานี่
เมนูที่มีอันแบบว่าตำหุ่งเลยกะ
นี่เช็ดตัวหนึ่งกินฮะ
ก้อยปลานำ ก้อยปลาน้อยบ่ได้ก้อยปลาใหญ่
ที่สองตัวที่มัน